ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ PVP ไงให้ชนะบ่อยที่สุดนะครับ step แรกที่เราต้องมีก็คือ stat ที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะยิ่ง stat เยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเก่งเท่านั้นนะครับ PVP ในทัวร์นาเมนต์เกมนี้มัน ไม่ได้เท่ากันทุกคนนะ มันจะขึ้นอยู่กับ stat นะครับ ยิ่ง stat เยอะก็ยิ่งโกงเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแชมเปี้ยนที่เราจะใช้นะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็นมาดาระนะ เราจะหาได้จากการสุ่มตู้นะครับ ตู้ก็จะรีทุกๆ1ชั่วโมงเนาะ โอกาส 0.26%นะครับ ถามว่าทำอะไรได้มั่ง มาดาระสามารถ ลด cooldown skill 20%เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มจักระ damage 25%แล้วก็บวกเลือดอีก 25%นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ skill ขอรีแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค skill ที่เราจะใช้ก็จะมีฮาคิราชันนะครับ ส่วนโหมดถ้าคุณมีอันนี้คุณก็สามารถใช้ได้เลยนะ เพราะว่าค่อนข้างโกงในโหมด ที่เราจะสามารถหาได้ฟรีแล้วนะครับ สำหรับใครไม่มีก็ สามารถใช้ ฮาร์มอนนะครับ ฮาร์มอนดียังไงก็จะเพิ่ม damage 30%นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงมาก แต่จะไม่บวกเลือดนะ แล้วก็จะใส่ฮาร์มอนไป ส่วนมาใน ส่วนของจักระนะครับ แล้วก็จะใช้เซโร่ พลังขึ้นเต่า บอลเกงกิ กระสุนกงจักรนะครับ แล้วก็ skill ฟอร์เรนดาว ถ้าคุณมี skill skill นี้คุณก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะ เลยบอกไม่ได้ว่ามัน โกงไหม ส่วนในโหมดดาบคุณผมแนะนำให้ใช้แค่ skill คีสแลชนะครับ เพราะว่ามัน ไม่เป็นเป้านิ่งเนาะ นี่ หรือคุณจะใส่ skill Flying Slash ก็ได้นะครับ ใช่ skill Flying Slash ก็มีประโยชน์นะครับ ต่อไปพลังที่เราจะใช้ก็จะมี เนตรสังสาระ หาจากการตีบอสเพนนะครับ ตีได้ตลอดเวลาเนาะ โอกาส drop 1% แล้วในต่อไปก็จะเป็น อัตลักษณ์ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ หาได้จากการสุ่มตู้เนาะ ตู้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในแผนที่ของ map โรงเรียน UA นะ โอกาส drop 5% นะครับ ต่อไปสำหรับคนที่มีผลปีศาจผมก็แนะนำให้ใช้ผลน้ำแข็งนะครับ เหมาะมากสำหรับในการ PVP นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูวิธีการ PVP กันเลยนะครับ อ้อ แล้วก็ของ สวมใส่แล้วก็จะใช้เป็นหน้ากากโอเวอร์ฮอลนะครับ เพราะว่าบวก damage ทั้งหมด 15% เลยนะ หาได้จากการตีบอสโอเวอร์ฮอลนะครับ โอกาส drop 10% นะ อุ้ย สำหรับการ PVP ผมแนะนำให้เปิด skill ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้เห็น skill ของคนอื่นด้วยเนาะ เวลาคนอื่นเขาใช้ใส่เรานะครับ นี่ แล้วคอยใช้ได้สังสาระแล้วถอยออกมานะ ถ้าเขาหนีแล้วแค่ค่อยๆต้อนเนาะ skill สังสาระค่อนข้างไกลนะครับ สามารถใช้ได้ แค่เมาส์เล็งเนาะ นี่ แล้วก็ใช้ไปแบบนี้เลยนะครับ ทำไมเขาแรงจัง อย่างที่ผมบอกนะครับ เกมนี้ก็เกี่ยวกับการ stat เราด้วยเนาะ ยิ่ง stat เราเยอะแล้วก็ยิ่งเก่งนะครับ ถ้าใครมีหนึ่งหางก็สามารถใช้ได้นะครับ ค่อนข้างแรงเลย แล้วก็เลือดเยอะด้วย ก็คอยเล่นระยะไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเข้าใกล้เนาะ ระวังเรื่อง energy หมดด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเสียคูณ2เลยนะ ถ้าเราอยู่ใน in combat เนี่ย นี่ก็เป็นวิธี การคร่าวๆนะครับสำหรับการ PVP เนาะ โอเคครับ มีแค่นี้แหละ